โปรเจกต์ใหม่อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับที่เราผลิตขึ้นมาครับตัวนี้เป็นตู้รวมแนวสไตล์รถยนต์ครับแต่เราใส่ power PA เข้าใส่ครับในชุดก็มีไมค์ลอยครบทุกอย่างครับต่อไม่เป็นครับทำงานได้เป็นครับชุดนี้เราจะมีการใส่ล้อด้วยครับเพื่อการเคลื่อนย้ายไปเปิดตรงไหนก็ได้ครับผมชุดนี้ครับราคา 16,900 บาทเท่านั้นครับผมครับก็ถือว่าราคาอยู่จุดกลางๆครับแต่ได้ของที่ปริมาณมากมากขึ้นครับไม่ว่าเป็นคุมพลังเบสครับเบสครับก็เป็นตัว band pass ครับ2ดอก12 นิ้วนะครับเสียงเบสของเราเสียงกลางเห็นไหมครับแล้วก็จัดตัว8นิ้วให้อีก2ดอกครับผมทำไมได้ใส่8นิ้วครับเราต้องการ control ของเสียงครับคุมของเสียงเสียงโทนกลางโทนพูดไมค์ให้มันได้ความชัดมากที่สุดสำหรับตัวนี้ครับผมเสียงแหลมครับแล้วก็ใส่เป็นตัวปากเป็ดให้ครับผมเพื่อจะได้ความไกลของเสียงได้ดีมากขึ้นอีก2ดอกสลับใส่เป็นตัวนี้ครับงานตู้ของเราครับจะเป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับผมทั้งตัวเป็นงานไม้อัดทั้งหมดตรงนี้เป็นลายครับเราจะมีการใส่สีให้ลูกค้านะครับเพื่อดูสีสันสวยเก๋ไก๋มากขึ้นตัวนี้เป็นตู้ต้นแบบครับผมสามารถออเดอร์สั่งไว้ได้เลยตัวนี้พิเศษครับได้ power ด้วยหนึ่งแท่นครับนี่600 CR ด้วยหนึ่งแท่นครับตัวนี้มี cross ในตัวครับแยกเบสต่างหากกลางต่างหากครับสำหรับ power ของเราตัวนี้ครับพิเศษอีกครับได้ mix ไปด้วย1ตัวครับใน mix นี้ก็ฟังก์ชันครบเปิดบลูทูธได้ครับมี Echo ได้สำหรับในตัวครับแล้วก็พิเศษอะไรอีกมีไมค์ไปด้วย2ตัวครับได้ชุดนี้ไปครับเสียบไฟเส้นเดียวสามารถใช้งานร้องเพลงอะไรได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้เป็นตู้ต้นแบบครับผมตู้ตัวใหม่ของเราครับเราก็จะขยับตัวนี้ถอยหลังไปอีกครับข้างหน้าเราจะทำเป็นบล็อกล็อกแก้วครับล็อกขวดเหล้าไว้ให้ครับเพื่อสลับเวลาฟังได้อรรถรสมากขึ้นนั่งฟังหน้าตู้ยกจิบได้เลยครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับถือว่าคุ้มมากกับราคา 16,900 บาททีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงครับผมเพลงเพลงไม่ได้ดี
นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดว่าเมืองอีสานเศร้าให้หมู่เจ้ามาเบิ่ง เสียงพิณเสียงกลองดังอยู่เจิดเจิงมันสิเศร้าได้จังไหนพี่น้องเอ๋ย วันนี้เมื่อกองไข่หาวเป็นพิเศษ เห็นกระเทยบ่ได้
เห็นเสือขาวเห็นเสือขาว เสือขาวข้างรถแห่ครับผม
โอ้โห
ทดสอบเช็คเช็ค ก็ถือว่าได้ทุกแนวเสียงครับนี่คือเสียงมาจากตัวเขานะครับผมโทนก็แบบโทน PA มากขึ้นสำหรับตัวนี้ครับเสียงเบสเป็นตู้ band pass ครับได้ทางโทนเสียงที่นุ่มลึกมากขึ้นครับโทนกระเดื่องก็ยังได้โทนเพลงแดนซ์ก็ยังได้ทุกแนวเพลงสำหรับตู้เบสของเราตัวนี้ครับผมครับเสียงกลาง8นิ้วเห็นไหมครับเวลาพูดไมค์ครับรู้สึกว่า มีความเบามากขึ้นพูดเบาก็ดังได้สำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยเสียงแหลมครับปากเป็ดจะได้ความไกลมากขึ้นครับสามารถนั่งในวงใหญ่ได้เลยสำหรับตัวนี้ครับ power ไปด้วยอีกหนึ่งแท่นอีกนะฮะครับได้ความแรงของเสียงครับพลังของเสียงอัดเต็มที่แน่นอนสำหรับตัวนี้ครับพร้อมด้วย mix ครับฟังก์ชันบลูทูธ EQ Echo ในตัวครบทุกอย่างสำหรับใน mix ตัวนี้พร้อมด้วยครับนี่ได้เลยด้วยอีก 2 ตัวสำหรับชุดนี้ครับครับก็ฝากไว้หนึ่งโปรเจกต์ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวใหม่เอกซาวครับตัวใหม่หลังจากการทำการถอยตู้กลางไปอีกเพิ่มจุดวางของขึ้นอีกตัวนี้ครับเพื่อมีอรรถรสในการฟังเสียงมากขึ้น ลากเป็นตู้เดียวครับมีครบทุกอย่างทั้งโต๊ะทั้งอะไรครบทุกอย่างในตรงนี้ที่เราวางแผนไว้ครับผมครับโอเคครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับกับชุด 16,900 บาทจากเอกซาวขอบคุณครับผม